โอเคสบายดีทุกคนเนาะสบายดีอ่าตอนแรกเนาะซึ่งมื้อนี้อเสียอยู่กะหาก็เลิกเรียกเนาะทุกคนซึ่งมีเวลาน้อยนิดนึงเนาะกะเลิกเรียกประมาณสามโมงตรงนะทุกคนพอดีค่อยเลิกเวียกประมาณสามโมงตรง แล้วคิดว่ามันยังเบนอยู่นะเพราะปกติแต่ละมือก็สีเข้าเวียบแตกต่างกันไปนะบางมือก็เข้าเวียบประมาณประมาณเรื่งโมงหละก็เลิกสิบโมงบางมือก็ซีเข้าประมาณสิบโมงเศร้าแล้วก็เลิกเจ็ดโมงแรงนะแต่ว่ามือนี้ก็เป็นมือที่อีกมือนึงเนาะที่เข้าเวียกช่วงหกโมงเศร้านะแล้วก็เลิกสามโมงแรงซึ่งตอนนี้ก็ยัง เป็นๆอยู่เนาะก็ถือว่ายัางบ่ได้คัมเลยว่ามีเวลาเนาะน้อยนึงม,มาเละาละเออมาเลาะมาแว่มาเลาะมาแว่เนาะความจริงอันซิว่าทางผ่านกับโบเมนอะทุกคนความจริงมันกับโบเมนโบนบนเฮงขั้นก็มาเป็น,เป,นเป็นทางผ่านเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเป็นบอลแว่ นะอันนี้เป็นเป็นบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศอาณาแมลงช่วง3ามสี่โมงแรงนะอยู่ที่ในบ้านนะทุกคนซึ่งก็เป็นอีกบ้านนึงที่มันใกล้กับบ้านแอดเนาะอยู่ใกล้ๆกันขี่รถกัน่าจะประมาณจากเงานแอดมานี่ก็่าจะประมาณเจ็ดแปดนาที หรือบ่ฮอดหรือถ้าขี่ใบกันนะ่นน่าจะบอ่อฮอดทุกคนพามาเบิ่งอย่างเนาะพามาเบองมึงพาคนเบื้องมาเบิ่องอย่างสนะิอยู่อคือเดี๋ยวพามาเบิ่งดินที่เป็นดินนาแล้วของแม่แอนเนาะซึ่งเฮาบ่ค่อยเลยเข้ามานี้ดอกทุกคนอาจจะเว้าได้ว่าประมาณเป็นปีสองปีสามปีส,มปสี่ปีหรืออาจจะสิบปีมาเทื่อหนึ่งทุกคน ตอนนี้เข้าเจ้าพัฒนาไปหลายถ้าเทียบกับช่วงห้าหากปีก่อนถ้าเทียบตอนนี้กับตอนนั้นก็นถือว่าพัฒนาไปหลายอย่างเส้นตอนนี้มันมีคนเริ่มมาอยู่หลายทุกคนมันมีคนเริ่มมาอยู่หลายถ้าซูมภาพตอนนี้เนาะจะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีหลังคาเพื่อนเริ่มมีการปลูกสร้างเริ่มมีคนถ้ายอยมาอยู่แถวนี้ละเนาะซึ่งแต่ก่อนอันนี้ก็เป็น เึ่งตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นกำแพงเห็นบอกกำแพงเนี่ยขาวๆเนี่ยไอ้ที่ขาวๆนี่เป็นกำแพงดินที่เขาจะอ้อมไปนล้เป็นบ่อนที่คนเริ่มมาอยู่ละเนาะเึ่งแต่ก่อนเนะบม่มีเนาะแต่ก่อนก็ยังเป็นต้นไม้เป็นป่าเป็นนั้นอยู่เนาะอ่าตอนนี้ก็เริ่มแปลนแปลนขึ้นหลายแล้วก็คนก็เริ่มมาอยู่หลายเริ่มเจริญวันนี้นี่ดีอย่างนึงไงทุกคนถ้าเดี๋ยวซูมภาพให้เบ่งเนาะมันจะมีงัวเห็นบ่งัวนั่นอันนี้ไม่งัว ขอ,ของคนแถวนี้เนาะของเจ้าของดินแถวนี้ของคนในบ้านนี่แหละเออเนาะพอเจ้ามาเลี้ยงเนะี่ยบ่ถ้ามานั่งนี่จะยืนอยู่นี่ก็จะเป็นช่วงที่อากาศมันเยน็ยนๆน,นะทุกคนบ่มีบ่บม,บมีแดดเป็นอากาศช่วงเย็นๆลมบ่มีมือเนี่ยแต่ว่าครู้สึกว่าอากาศเยน็นดะีเนาะมีนอกออกนอกแอ่นอย่างสิได้ยินเสียงเสียงกระลิงงวเนาะได้ยินเสียงนกแอน่น นี่ยาก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งเนาะทุกคนดินของแอดเนาะดินของเออปุ่มแนปุแมนดินของกูดินของแม่เนาะดินของแม่แอดมันจะอยู่ตัวนั้นเลยทุกคนรู้สึกว่ามือดําแหงมันจะอยู่ตัวนั้นเลยทุกคนอยู่ตัวหน้าเครื่องเครื่องไงตัวที่เป็นข,ขาวๆตัวเนี้ยอยู่ดินตัวเนี้ยเนาะแต่ว่าเราจะไปทางนี้บ่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเป็น,เป,นเป็นดินนากระเจาเนาะมันแม่นทางเขียวฉะนั้นทางเดียวจะเป็นตัวนี้ เราจะขี่รถไปตามนี้อ้อมไปนะโค้งไปจนหอดพุน่นแล้วมันจะเป็นทางเข้าอยู่พุ่นเนาะมันจะเป็นดินบอนดินแม่แอดเป็นดินนาเฮาเนาะแล้วเดี๋ยวื้นนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิง่งเนาะว่าว่าบรรยากาศว่ากูเริ่มแบบเริ่มติดคาาําว่าบรรยากาศแล้วว่าวัดแถวนะมันมันจะเป็นสภาพแบบไดเนะเาะเดี๋ยวพาไปเบิง่งแต่ตอนเนี้ยกะถ่ายให้เบงอ้อมๆ้อมก่อนนาะอันนี้ก็จะเป็นวัดเนาะวัดเอ่อวัดบ้านด,ด,ดงบากทุกคนอันะนี้เป็นวัดถัดจากวัดไปน้อยเดียวนี่ตัวหน้าวัดนี่ก็เป็นบ้านคนแหละเป็นบ้านใญ่ายๆทุกคนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิง้งพาไปเบืงนะ้งพาไปเบิ้งตัวดินพุ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ขี่รถไปทางนี้เราอ้อมโค้งไปโค้งไปพุ่นเนาะรู้สึกว่าขี่ขัน้นตัดคลิปแหงเลทุกคนเนะี่ยจะเปิดแบบว่าเปิดแบบนี้แล้วก็ลมไปเลยอะเออคือจะเปิดแบบนี้แล้วก็ทายไปเลยแต่ว่า <c oughs> น่าจะบอได้บ้างเนาะเดี๋ยวอาจจะอาจจะปิดปิดตัวนี้ก่อนเนาะแล้วอาจจะไปตัดใหม่บอหรือว่าจะไหนวะถ้าบตัดเลยมันจะยาวเกินไปทุกคน คลิปนี้น่าจะหนาวเกินไปเพราะนั้นค่อยจะตัดเนาะเดี๋ยวค่อยจะตัดแล้วค่อยก็จะขี่ขี่รถไปแล้วไปหอดพุ่นแล้วจึงถ่ายให้เบิ้งอีกนึงได้ทุกคนนะอ่ะเดี๋ยว,ดวนนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ